โอ้ถุงเท้ายาวมากเลย เก่งมากเลยค่ะ โอ้โห อัญชันถุงเท้ายาวมาก หนูนาเร็ว ปื้ม
สองมือเป็นบ่ ผู้ใดเอามือจับแต่ไปอยู่กับน้อง เดี๋ยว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  เดี๋ยว
สวัสดีลูกเก่งจังเลย ตั้งใจซ้อมนะคะ จะได้ไปแข่ง ผู้ชายมาฝั่งนี้ค่ะ ปกมือหน่อยค่ะ เก่งจังเลย
ครูบอกให้โยนสองมือแรงๆไปเลย เออ